ขอต้อนรับท่านผู้ชมสู่รายการตามหาความจริงทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 21 นาฬิกาถึงเวลา 22 นาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์ INTV และ TVD ซึ่งแพร่ภาพออกไปยัง 38 ประเทศในเอเชียท่านผู้ชมครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเรามีโครงการมอบ ประกาศเกียรติบัตรยกย่องเกียรติคุณของผู้ที่ปิดทองหลังพระ ที่ทำงานช่วยเหลือประชาชนและตำรวจมาอย่างยาวนานโดยไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทนหน่วยงานนี้หลายครั้งที่ออกรายการทีวีกับเราคือก่อตั้งมาเมื่อปี 42 โดยท่านพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกท่านเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปัจจุบันท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรขานท่านเป็นที่ปรึกษาสบ10ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในการที่จะนำประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมช่วยงานตำรวจมาปกป้องป้องปรามมาเป็นหูเป็นตาเป็นกระบอกเสียงให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ องค์กรนี้เป็นหน่วยงานที่ปิดทองหลังพระอย่างแท้จริงไม่มีเงินเดือนไม่มีรายได้ไม่มีผลประโยชน์ใดๆเป็นผู้ให้ ดังนั้นโครงการปิดทองหลังพระจึงยกย่องชื่นชมเขา นะครับวันนี้เราจะมาพูดกิจกรรมดีๆที่ผ่านมาทั้งอุปสรรคปัญหาเขาต้องการอะไรนะครับแล้วก็จะและเบรกสุดท้ายเราจะผมภาพบรรยากาศการมอบประกาศนียบัตรยกย่องกับผู้ปิดทองหลังพระวันนี้เรามาพบกับ สมาชิกเหยี่ยวเวหานะครับคุณท่านแรกคือคุณวรัญยูลีลาสุขวณิชคุณทรงยศบุญวาทีคุณบารมีบุญปิติดิลกคุณไทยรัตน์แจ้งต่ายคุณประคองแก้วอุไลและคุณชัชวาลสาระตันติพงศ์สวัสดีทั้ง6ท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ
มารายการตามหาความจริงมีความภูมิใจอย่างยิ่งที่คุยกับคนที่ปิดทองหลังพระที่ทำงานดีเพื่อชาติบ้านเมืองเพื่อสังคมโดยที่ไม่มีเงินเดือนไม่มีรายได้ไม่มีผลประโยชน์ใดๆวันนี้เราจะมาคุยกันทั่วๆไปแต่ต้องยกย่องเพราะว่าได้รับเกียรติได้รับประกาศนียบัตรยกย่องจากทางศาลอัยการนะครับจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นที่ยอมรับของสังคมไทยนะครับ คุณเดี๋ยวถามคุณวรัญยูหน่อยใน ที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยเจออุปสรรคต่างๆไหมที่ทำงานมาทุ่มเทมากๆเนี่ยเช่นไปตรวจค้นไปอะไรกับตำรวจเนี่ยจะมีคนพูดกันแน่กันแหนมีอะไรบ้างไหมครับอยากจะให้เล่า
จริงๆแล้วในการปฏิบัติหน้าที่ของสมาชิกเราเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันก็เป็นธรรมดานะฮะก็เหมือนกับเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเราก็ไปทำงานในการแบ่งเบาภาระของเจ้าที่ตำรวจเพราะฉะนั้นปัญหาอุปสรรคก็คงจะไม่แตกต่างอะไรกับที่เจ้าที่ได้พบนะฮะส่วนใหญ่ก็ บางทีการที่ไปตั้งด่านนี่ก็จะเจอพวก แอบอ้างอะไรเงี้ยว่าเอ๊ะเป็นใครอะไรรู้มาจากผมเป็นใครอะไรคุณมาทำอะไรเดี๋ยวผมจะฟ้องคุณนะอะไรเงี้ยประมาณลักษณะนี้
พวกที่เบ่งชอบเบ่ง
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่เคารพกฎหมาย
ก็ ใช่ครับ
ชอบทำตัวอยู่เหนือกฎหมาย
ถูกต้องครับก็จะเจอปัญหาก็จะภาพอย่างนี้จะเจอเป็นประจำนะครับ
ประจำนะฮะแหม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนื่องจากสมาชิกพวกเราเนี่ยแนวทางในการทำงานคือก็เป็นอาสาสมัคร
ครับ
นะฮะประชาชนอาจจะมองว่าเอ๊ะเป็นคุณเป็นประชาชนอะไรก็ยังทิ้งภาพของประชาชนไปไม่ได้
ครับ
นะฮะแต่จริงๆแล้วในการทำงานจริงๆเนี่ยของที่เวลาไปทำงานร่วมเจ้าที่ตำรวจเนี่ยนะฮะเราก็ได้รับ ความไว้วางใจจากที่เจ้าที่ตำรวจที่ได้ไปร่วมงานกันเนี่ย
แต่ละสถานีตำรวจ
ก็จะ ถูกต้องฮะก็จะให้เราเป็นลักษณะเหมือนผู้ช่วยเจ้าพนักงานนะครับซึ่งตามกฎหมายแล้วเนี่ยเราก็มีอำนาจหน้าที่ก็เหมือนเจ้าพนักงานของรัฐคนหนึ่ง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะเรียนให้ท่าน ผู้ที่ไปแสดงอำนาจบาตรใหญ่หรือแสดงอิทธิพลอะไรเนี่ยต่อหน้าสมาชิกพวกเราเนี่ยก็ขอให้พึงสังวรว่าท่านอาจจะทำผิดต่อหน้าผู้ช่วยเจ้าพนักงานได้นะครับ
ครับ คือคนพวกนี้คืออ้างว่าฉันมาจากนั่นฉันรู้จักคนนี้ไอ้นี่อันตรายคนพวกนี้อันตรายนะครับ
ครับผมครับครับ ครับ ครับผมครับ
ต้องบอกก่อนนะครับแล้วคุณทรงยศนิดหนึ่งบางทีอะไรที่เป็นความภาคภูมิใจในการที่ช่วยเหลือ ในการชี้ข้อมูลเบาะแสให้กับตำรวจก็ดีเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานก็ดีอะไรเป็นที่สิ่งที่ภาคภูมิใจครับ
ครับก็มีหลายประการนะฮะ คือเราช่วยเหลือ ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนหลายๆแห่ง ที่ผ่านมานะ เลยคือในกรณีอย่างเราไปช่วยเหลือต่างจังหวัด เช่น ตามโรงเรียนหรือพวก ประสบภัย น้ำท่วม พวกนี้เราภูมิใจว่าเราได้ช่วยเหลือเขาให้พ้นจากความเดือดร้อน ได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ภูมิใจมากครับก็ทำกันอยู่ทุกๆปีครับ
เรา ช่วยคนที่เขากำลังลำบาก
ลำบากเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสเลยก็มีครับ
มันมีคุณค่า ครับก็มีอย่างปรัชญาเขาบอกว่าคนกำลังหิวเนี่ยแล้วเอาข้าวไปให้มีคุณค่า
ครับ ครับผม
แต่คนที่อิ่มแล้วเนี่ยเอาไปให้เขาไม่เห็นคุณค่า
ครับ
นะครับตอนนี้อะไรที่เป็นทีท้อแท้ไหมบางทีอยู่มากี่ปีแล้วครับเหยี่ยวไปหาเป็นสมาชิกนะฮะ
ผมเป็นสมาชิกเหยี่ยวเวหามาตั้งแต่ปี42ครับ
โอ้โหชื่นชมจริงๆเลยนะ
42ครับก็
แหม
ตอนนี้เป็นที่ปรึกษา
ครับ
ก็เป็นหัวหน้ามา11ปีฮะ
อ๋อ
เพิ่งปีนี้เป็นที่ปรึกษาปีแรก
อ๋อให้คำแนะนำอะไรกับมั้งฮะเกี่ยวกับเหยี่ยวเวหาคือประสบการณ์เรามีมาแล้ว
ครับผม
ยังมีอะไรบ้างครับให้ที่คำแนะนำ
ก็ ประสบการณ์ที่ผ่านมาก็คือ อยากจะให้ ประชาชนรับทราบว่าเหยี่ยวเวหาเนี่ยทำงานช่วยเหลือ ประชาชนโดยแท้จริงนะฮะ แล้วก็อย่ารังเกียจ
ครับ
แล้วก็แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ที่เราไปร่วมงาน นะตามสน.ต่างๆเนี่ย ก็ขอ ให้อำนวยความสะดวกด้วย
ครับ
แล้วก็เห็นว่าเราเป็นผู้ช่วยที่แท้จริงครับ
ครับเราเป็นผู้ให้
ผู้ให้ครับ
ไม่ใช่ไปเพื่อจะไปจับผิด
ครับผม
ไปช่วยเหลือไปให้
ครับ
นะฮะ
ครับ
แหมที่เยี่ยมเลยคืองี้แล้วมีเงินเดือนมีรายได้อะไรไหมครับเนี่ย
ไม่มีครับ
โอ้โห
ด้วยใจครับ
นั่นแหละคือท่านผู้ชมครับนี่แหละคือคนที่ให้โดยที่ไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทนให้คนที่เขากำลังตกทุกข์ได้ยากมันมีคุณค่าเพื่อนแท้เขาเรียกเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียก a friend in need เพื่อนแท้ยามยากยามที่วิกฤตอันนี้สำคัญนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องการสำนักงานตำรวจแห่งชาติไทย
ครับ
ของเราเนี่ยต้องการ ความคือกระบอกเสียงจากประชาชนเป็นคนพูดแทนตำรวจไม่ใช่ตำรวจมาพูดเองเขาไม่ค่อยจะเชื่อ
ครับ
นะครับประชาชนมีส่วนสำคัญเดี๋ยวผมถามด้านหลังนิดนึงคุณบารมีนะครับคุณบารมี คุณบารมีนิดนึงมาเป็นเหยี่ยวไว้หาสมาชิกเนี่ยนานหรือยังครับเนี่ย
ก็เป็นตั้งแต่ปี45ครับ
โอ้โห
45
รวมแล้ว
ก็11 10ปี11ปีครับ
ผมชื่นชมจริงๆครับเนี่ยแล้วอะไรที่มีจิตพลังที่ทำให้มาเป็นเหยี่ยวไว้หามาเป็นอาสาสมัครโดยที่ไม่มีเงินเดือนไม่มีอะไรเลยเพราะอะไรครับ
ครับเบื้องต้นก็ชอบช่วยเหลือสังคมก่อน
ครับครับ
เจอคนเจอพบเหตุพบอะไรแล้วก็อยากจะช่วย
ครับ
เบื้องต้นก็อยากช่วย
ครับ
พอรู้ว่ามีหน่วยงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม
ครับ
ในการประสานเหตุแล้วก็มาสมัครเข้าเป็นสมาชิกแจ้งข่าวอาชญากรรมเหยี่ยวเวหาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืม
ช่วงหลังๆนี่ก็ได้รับความ ไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชามอบหมายให้ดูแลด้านเทคนิคสื่อสารของเหยี่ยวเวหาทั้งหมดครับผมครับ
อ๋อ อ๋อครับ คือเหยี่ยวเวหานี่ขึ้นกับตำรวจสื่อสารถูกต้องไหมฮะ
ตำรวจสื่อสารครับผม
อันนี้ต้องยกเครดิตให้กับตำรวจสื่อสารนะฮะโดยเฉพาะผู้การสารวัตรอีกท่านหนึ่งนะฮะนะครับต้องยกเครดิตให้เขาทำงานอย่างปิดทองหลังพระจริงๆเลยท่านเหล่านี้นะครับ
ครับถูกต้องครับ
แล้วก็อะไรที่เป็นสิ่งที่ภูมิใจฮะที่ผ่านมาที่เราไปเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานแล้วอะไรเป็นผลงานของบารมีที่ภูมิใจ
ครับนอกจากที่เราช่วยด้านสื่อสารแล้ว ทำหน้าที่เป็นเน็ตประสานเหตุมีผู้แจ้งเบาะแสเข้ามาเราก็ประสานไปที่เจ้าที่ท้องที่ก็มี การจับกุมยาเสพติดกันหลายหลายหลายกรณีครับผมในท้องที่
อ๋อ ยาเสพติดด้วย
ยาเสพติดครับอ๋อครับ
อ๋อเยี่ยมเลยครับมีอย่างรายใหญ่สุดมีไหมฮะ
ก็แจ้งไปที่สืบสวน8ตอนนั้นก็เข้าไปทลายที่
อืม แล้วจับไหมฮะ
จับครับ
อ๋อ
เข้าไปการจับกุมได้ผู้ต้องหา20กว่าคน
เยี่ยมเลยนะนั่นน่ะโอ้โหแล้วอย่างนี้ต้องให้รางวัลเลยแบบเนี้ยนะที่ชี้เบาะแสเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
โดยที่ไม่กลัวเลยแต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง
ครับผม
นะครับต้องให้ดันให้กำลังใจนะครับแล้วมาคุณทรงมาคุณไทยรัฐเอาละคุณไทยรัฐมาเป็นเหยี่ยวเวหานี่เมื่อปีไหนครับ
ครับสวัสดีครับท่าน
ครับ
ครับผม ไทยรัฐแย่งตายนะฮะรหัสเวหาโจเลียส708สังกัด
ครับ
เหยี่ยวเวหาสังกัดบกเขต3ครับ
บกน3 อ๋อโอเคครับ
ครับผม บก3นี่ก็สังกัด11สนนะครับมินแถวมินบุรีฮะ
อ๋อ ครับ
มินบุรีหนองจอก ลำหินประชาสำราญร่มเกล้าจระเข้ฉลองกรุงอะไรแถวๆนี้ครับ
โอ
อ๋อห้ลายสนมากเลยครับ
คือเราต้องประสานกับตำรวจสนนั้นๆ
ครับผม ใช่ครับผม
อ๋อแล้วมีอะไรภารกิจมีอะไรบ้างครับที่นี่
ภารกิจ
ครับ
เมื่อสักครู่ที่ถามผมว่า เป็นมันตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะผมตั้งแต่ปี
ครับ
2548 ครับ
อ๋อครับ
ตอนนี้ก็7 ปี 8 ปีอยู่ครับ
7 ปีแหมต้องชื่นชมจริงๆนะเนี่ยและผู้กำกับสอนต่างๆก็ส่วนใหญ่ก็จะถึงรู้กันจากกันหมด
ครับผม ครับส่วนใหญ่จะ บางสนนะฮะที่ผมไปปฏิบัติช่วยเจ้าหน้าที่ตั้งด่านนะฮะ ตรวจค้นจับกุมอะไรต่างๆ ปราบปรามผู้กระทำ
ความผิด
ความผิดกฎหมายต่างๆนะครับไม่ว่าพวกยาบ้าพวกแก๊งมอเตอร์ไซค์แก๊งซิ่งหรือทุกอย่างนะฮะช่วยเจ้าหน้าที่โดยตลอดนะครับ ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ก็ให้ความร่วมมือด้วยดีครับ บางครั้ง ก็ไม่อยากจะพูดนะบางครั้ง
อึดอัดใจ
ก็อึดอัดใจบางครั้งน้ำดื่มก็ยังไม่มีดื่มครับเพราะว่าไม่ได้อะไรตรงนี้
ครับ ไม่ให้ นี่ เนี่ย
แต่ก็ไปด้วยความภูมิใจฮะตั้งใจอยากให้สังคมดีครับอยากให้ทุกคนช่วยๆกันครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับบางทีเนี่ยเยียวไว้หาเนี่ยเขาไม่มีรายได้ไม่มีอะไรคือจะไปอ้าปากเหมือนกับหลวงพ่อไปบิณฑบาตบอก มีคนถามหลวงพ่อจะรับข้าวไหมอันนี้เขาไม่รับนั่นก็หมายถึงว่าเราต้องรู้ว่าเหยี่ยวไว้หาไม่มีรายได้ไม่มีอะไรเลยดังนั้นหนึ่งทั้งข้าวทั้งอาหารต้องน้ำใจนี่สำคัญที่สุดนะครับแล้วมีอะไรไหมครับที่บางที หิว ติดพูดไม่ได้มีไหมครับประเภทแบบหิวแล้วไม่มีใครมาดูแลมีไหมงั้น มีเหมือนกัน
ก็มีฮะแต่ก็พูดไม่ได้ฮะเพราะว่า
พูดไม่ได้ พอเราสมัครใจ
สมัครใจ
แหมเยี่ยมเลย
อยากให้ ประเทศไทย
ครับ
อยากให้ ดีๆทุกคนอยู่ดีมีสุขกันนะครับ
อยู่อย่างมีความสันติสุข
ครับผม
โดยไม่มีปัญหาอาชญากรรมหรือยาเสพติดต่างๆนะครับเอาละ
ครับผม ที่ผ่านมาเมื่อไม่นานนี่ก็ มีคนร้ายเขา วิ่งราวสร้อยคอทองแถวแถวถนนเลียบคลองสองฮะพื้นที่สน.นิมิตรใหม่ครับ
ครับ
ทางเจ้าหน้าที่เหยี่ยวหาแล้วก็สมาชิก ลูกข่ายที่ร่วมด้วยศูนย์วิทยุมินบุรีหรือเรียกกันง่ายๆฮะ
ครับ
ช่วยกันจับกลุ่มก็จับได้ฮะจับได้ก็ส่งเข้า
อ๋ออันนี้ผลงานเหยี่ยวไว้หา
ใช่ครับผม
โอ้นี่เนี่ยที่ท่านยินดีเยี่ยมเลย
ครับ ดูใน Facebook หรือในโซเชียลเน็ตเวิร์กทางอินเทอร์เน็ต ก็ได้ครับ
ครับ
เข้าไปที่เว็บไซต์ ศูนย์ปฏิบัติการเหยี่ยวหาแล้วเราจะเห็นสมาชิกเหยี่ยวหาอยู่ในนั้นเต็มเลยครับจะดูว่าสมาชิกเหยี่ยวหาทำอะไรกันบ้างครับทุกเขตจะอยู่รวมกันทั้งหมดเลยครับผม
ครับ อ๋ออยู่ที่ศูนย์สมาชิกเหยี่ยวไว้หา Facebook
ครับผม
ครับครับเอาละครับคุณประคองเดี๋ยวมาทางคุณประคองมั่งคุณประคองเป็นสมาชิกนานหรือยังครับคุณประคองครับ
ผมก็ปีรู้สึก42เหมือนกันครับ
โอ้โห
พวกเลขข้อนี่จะเป็นปี42ทุกคน
ผม โอ้โหขอชื่นชมจริงๆนะครับ
ไอโก้นี่ครับ ครับก็รุ่นเดียวกันนี่
อยาก
เดี๋ยวโค้งกันเลยครับ
อะไรที่จะมาอยากมาเป็นเหยี่ยวเวหาที่อยากจะช่วยเหลือเขาเพราะอะไรครับ
จริงแล้วก็เหมือนกันที่เขาพูดครับคือผม ชอบช่วยสังคม
ครับ
ชอบเอื้อเฟื้ออาทร ผู้ยากไร้นะครับตลอดมา
ครับ
ช่วงช่วยเหลือตลอดมาเรื่อยๆจนมี ศูนย์เยียวยาเนี่ยรับสมัคร ผมก็มารับสมัครแล้วก็ช่วยสังคมตลอดมานะครับ
แหมเยี่ยมเลยอะไรที่เป็นสิ่งที่ภูมิใจมีไหมพี่น้องบอกหรือคนรอบข้างไปช่วยทำไมคุณประคองเงินก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ไปให้เขาอย่างเดียวเราไม่ได้ประโยชน์อะไรมีไหมครับพูดอย่างนี้
มีโอมีมากทุกครอบครัวเลยครับ
อืม
คือครอบครัวของเราก็เหมือนทุกคนน่ะ
ครับ
เขาเข้ามาอยากให้เรามาเพราะมาแล้วได้อะไร
อืม
แต่ผมมาแล้วผมบอกว่าเนี่ยผมช่วยแล้วผมได้บุญได้กุศลได้ความภูมิใจ
เยี่ยมเลยครับ
ช่วยแล้วครับผมภาคภูมิใจนะครับช่วยเหลือสังคม
ครับ ครับ
และเร็วๆนี้ก็น้ำท่วม คือ ตั้งสะพานราชบุรีถึงเดอะมอลล์ผมแบกเรือนี่ครับ
โอ
จน้
ย
แบกเรือข้ามพัดสะพานน่ะมันต้องข้ามสะพาน8สะพานนะครับ
อ๋อ แหมภูมิใจ
ไหล่ผมเนี่ยครับโอ้โหบวมเลย
ขอบคุณจริงเยี่ยมเลยเดี๋ยวเป็นบกเขตไหนครับเนี่ย
เขต4ครับก็นี่อยู่ผม
มีเจ้า สอนอไหนบ้าง
สน.ประเวศสน.ผมอยู่ตรงนี้ประเวศ
อืม
แต่สมาชิกจะแยกย้ายกันตามภูมิลำเนาที่ตัว
นะครับ เขต 4 ผู้ลง
อ๋อ
เองมีอยู่
ที่อยู่นะครับ
อ๋อประเวศ
ครับ ครับประเวศครับแต่ผมช่วยตัวนี้ประเวศก็ช่วยบุงกลุ่มพระโขนงตัวนี้ผมก็เป็นอสจรอยู่สน.บุงกลุ่มทุกวันบอก
อ๋อ เยี่ยมเลย
ช่วยเหลือเด็ก
อ๋อขอบคุณจริงๆครับ
นะฮะแล้วก็เป็นอสจรบก
อ๋อเยี่ยมเลยนะเนี่ย
02ครับครับทำงานครับ
ไม่รู้จะขอบคุณยังไงเลย
ครับ
นะครับแล้วก็โอเคเดี๋ยวว่าคุณชัชวาลนิดนึงคุณชัชวาลสาระตันติพงศ์เป็นสมาชิกเกี่ยวไปหานานเนี่ยครับเนี่ย
ก็เป็นตั้งแต่ปี 42 นะครับ
แหมต้องซึ้งจริงๆผมบอกตรงผมภูมิใจนะรายการตามหาความจริงต้องบอกก่อนภูมิใจที่มอบ